ดีครับทุกท่านพบกับช่องของเราเหมือนเดิมนะครับ jibbig thailand คลิปนี้เราก็จะพามาชมวัดภูม่านฟ้านะครับ ก็เป็น ของปีที่แล้วครับ เปรียบเทียบกับปีนี้ครับ ก็คล้ายๆว่าเปรียบเทียบความคืบหน้าครับ ว่าประมาณหนึ่งปีที่ผ่านมาความคืบหน้าไปถึงไหนบ้างครับ ส่วนถ้าใครอยากจะช่วยทางวัดนะครับ ก็ต้องมาติดต่อที่ทางวัดเองนะครับ ท่านต้องมาด้วยตัวเองครับ ก็ตามเจตนารมณ์ของหลวงพ่อนะครับ ก็อยากให้ทุกคน ได้มาชมได้มาเห็น สิ่งที่สวยงามสิ่งก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่ครับ ครับ ก็เข้ามากราบไหว้ที่หลวงปู่หินนะครับ แล้วก็จะมีตู้บริจาคด้านข้างนะครับ ครับ ด้านนอกก็จะเป็นลวดลายแกะสลักที่สวยงามเลยครับ โอ้โห นี่ครับ แกะสลักจากหินนะครับ ก็เป็นลาย เป็นภาพแกะสลัก ที่สวยสุดของ ต้นๆของทางวัดเลยครับ นี่ครับ โอ้โห นี่สวยมากจริงๆนะครับ เป็นลวดลายที่ลึกเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมดูใกล้ๆครับ นี่ครับ สวยจริงๆครับ นี่ครับ โอ้ ท่านต้องมาชมเองครับ ท่าน เดี๋ยวท่านจะอึ้งครับ ครับ ก็ด้านข้างปราสาทหลวงปู่หินครับ ก็มีหอบรรณาลัยด้านข้างครับ ด้านหลังก็เป็นปราสาท ใหญ่ทั้งสามปราสาทนะครับ นี่ครับ ก็จะมี ช้างแกะสลักนะครับ งาก็อาจจะเป็นหินอ่อนนะครับ ก็ภาพแกะสลักหน้าบันนะครับ ที่ปีที่แล้ว เรามาพี่ยังแกะอยู่เลยครับ นี่เป็นภาพระเบียงคดปีที่แล้วครับ ก็เป็นของเดือนนี้เลยครับ เดือนมิถุนาครับ ที่เรามาครับ ที่สังเกตนะครับ ก็ระเบียงคดนี่ก็จะคล้ายๆเป็น ยอดนะครับ ยอดคล้ายๆ หรือว่าเรียกเป็นปางนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นตรงกลางครับ เพราะว่าตรงขอบก็จะคล้ายๆเป็น ปางทั้ง ทุกมุมเลยครับ และที่สังเกตนะครับ กำแพงของระเบียงคดนะครับ ยังไม่ได้สร้างเลยนะครับ ปีที่แล้วครับ อันนี้เป็นจุด ตรงกลางของระเบียงคดครับ ที่ว่าหันไป ฝั่งด้านหน้าครับ นี่ครับ ก็จะเห็นยอดคล้ายๆเป็นพระปรางสามยอดอยู่ทางด้านหน้านะครับ นี่ก็เป็นน้องจิตอาสาครับ เป็นหลานของหลวงตาครับ ที่ช่วงวันไหนว่างหรือเสาร์อาทิตย์ ก็จะมาช่วยทางวัดก่อสร้างครับ ช่วงนั้นน้องก็ ยังไม่เข้ามหาลัยครับ ตอนนี้น้องเข้ามหาลัยแล้วครับ เข้าปีหนึ่งนี่ก็ ไม่ค่อยได้มาเลยครับ นานๆครั้งมาครับ เพราะว่าปีหนึ่งกิจกรรมเยอะครับ หลวงตาก็ บ่นหาหลานเหมือนกันครับ เพราะว่าหลวงตาสอนช่างตั้งแต่เด็กๆนะครับ นี่ครับ เป็นผู้หญิงด้วยนะครับ โอ้โห เก่งมากเลยครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นคล้ายๆ ปางของระเบียงคนนะครับ ฝั่งด้านในนะครับ นี่ก็เป็นคุณหมอครับ คุณหมอที่หยุดเสาร์อาทิตย์ก็มาช่วยครับ นี่เป็นระเบียงคดปัจจุบันนะครับนี่ครับ ยาวใหญ่มากเลยครับนี่ครับ มีความยาวนี่ก็ประมาณ สองร้อยสี่สิบเจ็ด เมตรนะครับ หรือประมาณสองสนามฟุตบอลครึ่งนะครับ สังเกตนะครับ ตรงฐานนี่ก็สูงประมาณสามเมตรนะครับ ที่หลวงตาว่านะครับ อันนี้ก็ถ่ายจาก ด้านหน้าไปฝั่งด้านหลังของระเบียงคดนะครับ ดูครับนี่ครับ ดูความยาวครับ ใหญ่จริงๆครับ ยาวครับนี่เดินนี่กว่าจะสุดนะครับ ก็ประมาณสองสนามฟุตบอลครึ่งครับ เป็นฐานระเบียงคดชั้นแรกนะครับ ก่อนจะถึงมหาปราสาท นี่ก็ มีระเบียงคดสามชั้นนะครับ ก็ชั้นที่สองนี่ก็จะสูงประมาณหกเมตรครับ นี่เป็นภายในระเบียงคดนะครับ ก็เริ่มตั้งเสาแล้วครับ ฝั่งนี้ ด้านข้างนี่ก็จะเป็นกำแพงนะครับ อนาคตก็น่าจะ แกะสลักขนาดใหญ่นะครับ น่าจะแกะที่นี่ครับ เดินเข้ามาครึ่งหนึ่งนี่ก็ จะเจอระเบียงคดนะครับ นี่ครับ จุดนี้ก็มีหลังคานะครับ นี่ขนาดของครึ่งหนึ่งของระเบียงคดนะครับ ที่เรามองไปจนสุดนู่นนะครับ นี่คือครึ่งหนึ่งนะครับ ดูครับเป็นไงครับ ใหญ่มากไหมครับ โอ้โห ผมเห็นนี่ผมยอมรับเลยครับ เดินจนเหนื่อยครับ ท่านรู้สึกยังไงก็ฝากมาคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้ด้วยให้ด้วยนะครับ แล้วยังไงผมก็จะกลับเข้ามาตอบครับ นี่เป็นระเบียงคดฝั่งด้านในนะครับ ถ้าเราเดินเข้ามาที่ระเบียงคดชั้นแรกนะครับ ที่ว่าจะเข้ามา ด้านในนะครับ นี่ครับ ด้านในก็จะเป็นคล้ายๆลายหน้าต่างครับ เป็นลูกมะหวดอย่างเงี้ยครับ สลับกันไปมาเนี่ยครับ ท่านสังเกต ฝั่งซ้ายไหมครับ นี่ครับ เริ่มตอกเสาเข็มแล้วครับ ที่หลวงตาว่าครับ ชั้นที่สองนี่ก็ จะสูงประมาณหกเมตรนะครับ นี่ครับ ดูขนาดเสาเข็มครับ ที่ตอกลงไปครับ เนี่ยครับ ด้านในครับ ดูใกล้ๆครับ ก็จะเป็น กำแพงสลับกับลายหน้าต่างที่เป็นลูกมะหวดนะครับ ก็เป็นลูกมะหวดขนาดใหญ่นะครับ เพราะว่าเครื่องมือปัจจุบัน สามารถทำลูกมะหวดขนาดใหญ่ได้ครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนนี้ก็จะเป็นขนาดเล็กนะครับ หินก็จะไม่ใหญ่เท่า ปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันที่สังเกต ดูหินแต่ละก้อนนี่ก็ใหญ่มากครับ เพราะว่าเรามีรถเครนช่วยครับ เป็นไงบ้างครับ นี่ครับระเบียงคดครับ โอ้นี่ สวยงามจริงครับ ใหญ่ยาวมากครับนี่ครับ เดินไปกลับสุดนี่ก็ครึ่งกิโลแล้วครับ นี่ครับ จุดนี้ฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็นคล้ายๆเป็นกำแพงนะครับ ดูเทียบกับคนดูครับ ดูเสาแต่ละก้อนครับ ที่ว่าอนาคตอาจจะแกะสลักต่างๆที่บริเวณจุดนี้ครับ อันนี้เฉพาะระเบียงคดฝั่งเดียวนะครับ ชั้นแรกครับ นี่ครับ ฐานแรกมีความสูงประมาณสามเมตรนะครับ ดูภายในครับนี่ครับ ฝั่งถัดไปนี่ก็จะมีหลังคาครับ แต่ฝั่งนี้ก็ยังไม่ได้ทำหลังคาเลยครับ เนี่ยครับ ฝั่งนี้ครับ เนี่ยคือตั้งแต่นี้ไปสุดนู่นนะคือครึ่งหนึ่งของระเบียงคดนะครับ โอ้โห ดูครับ หินแต่ละก้อนนี่กว่าจะสร้างได้ครับ นี่ก็เป็นด้านในครับ จะเป็นหลวงตานิดนะครับ ที่เราเจอในคลิปครั้งแรกนะครับ หลวงพ่อก็รับผิดชอบจุดนี้ครับ จุดระเบียงคดนี้ครับ ถ้าเรามาก่อนหน้า กลุ่มพี่ช่างนี่ก็เดิมๆเลยครับ สังเกตหินเทียบกับคนดูครับ แต่ละก้อนนี่ครับ ครับ นี่เป็นภาพถ่ายตรงหน้าปราสาทของหลวงปู่หินนะครับ ของปีที่แล้วนะครับ สังเกตนะครับ ก็หญ้าขึ้นเยอะเลยครับ ปีที่แล้วนี่ยังไม่ได้ฉาบปูนนะครับ บริเวณพื้นนะครับ ครับ ปีนี้ก็เริ่มฉาบปูนแล้วนะครับ ก็เป็นการเปรียบเทียบระหว่างปีที่แล้วกับปีนี้ครับ เดี๋ยวเราก็จะพาไปชมบริเวณหลังปราสาทหลวงปู่หินใกล้ๆครับ เป็นด้านหน้าของหลวงปราสาทหลวงปู่หินนะครับ ก็จะมีฐานระเบียงคดขนาดยาวเลยครับ นี่ครับ แล้วก็มีร้านกาแฟครับ กำสวนครับ หอระฆังครับ นี่คือบริเวณหน้าปราสาทของหลวงปู่หินนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังจัดสวนใหม่เลยครับ ส่วนใหญ่ก็จะนำหินแกะสลักมาครับ นี่ครับ ด้านหลังก็เป็นปราสาทขนาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาไปชมนะครับ นี่ก็เป็นภาพของหลังหลวงปราสาทของหลวงปู่หินนะครับ ครับ นี่เป็นหอบรรณาลัยครับ ที่อยู่หลังปราสาทหลวงปู่หินนะครับ นี่ครับ ถ้าสังเกตนะครับ ก็จะมีฝั่งละสามหอครับ ที่เสาด้านนอกก็จะแกะสลักลวดลายครับ ส่วนหอบรรณาลัยก็มีอีกที่หนึ่งนะครับ ที่อยู่ข้างปราสาทของหลวงปู่หินนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาไปชมลายแกะสลักข้างหลังนะครับ นี่ครับ บริเวณนี้ก็เริ่มฉาบปูนนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วนี่ยังไม่ได้ฉาบเลยครับ นี่เป็นหอบรรณาลัยที่อยู่ข้างปราสาทของหลวงปู่หินนะครับ ตอนนั้นที่เรามาในปีที่แล้วครับ พี่เขายังแกะสลักอยู่เลยนะครับ นี่ครับ ตอนนั้นผมก็ขึ้นไปคุยกับพี่เขาครับ ก็ไปนั่งเล่นนะครับ พี่เขาก็ไม่อนุญาตให้อัดวิดีโอครับ เราก็ที่อัดไปเราก็ลบครับ พี่เขาก็แนะนำนะครับว่าให้ถ้ามาทางวัดนะครับ อันดับหนึ่งอันดับแรกเลยนะครับ ก็ต้องเข้ามากราบไหว้ที่ปราสาทของหลวงปู่หินก่อนนะครับ ตั้งแต่นั้นมาเราเข้ามาเราก็กราบไหว้หลวงปู่หินตลอดเลยครับ นี่เป็นภาพที่พี่เขาแกะสลักเสร็จนะครับ ที่เราไปปีที่แล้วภาพเมื่อกี้นะครับ พี่เขายังนั่งแกะสลักอยู่เลยครับ นี่ครับ ตอนนี้แกะสลักเสร็จแล้วครับโหเป็นไงบ้างครับนี่ครับ สวยงามจริงๆครับ เนี่ยครับ ปีที่แล้วนะครับ ตรงปราสาทด้านหลังขนาดใหญ่นะครับ นี่ครับ ยังไม่ได้ฉาบปูนเลยครับ ที่เรามาครับ ปัจจุบันนี้ก็ฉาบปูนเรียบร้อยแล้วครับ และก็เริ่มปลูกต้นไม้ประดับด้วยครับดูครับ ปราสาทด้านหลังครับ คิดดูครับ เทียบกับรถกระบะดูครับ นี่ขนาดใหญ่นะครับ แต่ที่ได้ฟังหลวงพ่อ หลวงพ่อยังบอกเป็นแค่ปราสาทอยู่เลยนะครับ มหาปราสาทของจริงที่ยิ่งใหญ่นี่ยังไม่ได้สร้างเลยครับ ก็ที่อยู่ตรงเนินดินข้างในระเบียงคดนะครับ ตอนนี้ฐานที่สองของระเบียงคดก็เริ่มสร้างแล้วครับนั่นแหละครับ อันนั้นจะเป็นมหาปราสาทขนาดใหญ่เลยครับ อันนี้ที่หลวงพ่อบอกนี่ยังเป็นขนาดเล็ก เนี่ยครับ สังเกตปราสาทนะครับ สองหลังขนาดใหญ่นะครับ ยังไม่ได้แกะสลักซักปราสาทเลยนะครับ ก็ต้องใช้เวลาอีกนานนะครับ ครับ เป็นภาพด้านหลังตรงหอระฆังนะครับ นี่ครับ จุดนี้ครับ ก็ยังเป็นทางเก่าๆครับ แล้วก็เป็นหญ้าครับ ยังไม่ได้ฉาบปูนนะครับ ส่วนใหญ่ นี่ครับเป็นของปีนี้ครับ ก็แตกต่างกันเยอะเลยครับ เริ่มก่อสร้างไปได้เยอะเลยครับ เริ่มมีฐานด้านข้างนะครับแล้วก็พื้นนี่ก็ ฉาบปูนอย่างดีครับ จุดนี้ก็เป็น สามปราสาทด้านหน้านะครับตรงทางเข้าครับ ก็เหมือนคล้ายๆ ปางสามยอดของลพบุรีครับ เข้ามาท่านก็จะเจอเลยครับถ้าผ่านสะพานนคราชนะครับ ปีที่แล้วนี่ก็ยังไม่ได้ทำมุกเสาครับ ส่วนปีนี้นะครับ ทำมุกเสาแล้วครับ แล้วก็แกะสลัก ทับหลังแล้วครับ สองปราสาทนะครับหรือว่าสองปางครับ นี่ครับที่ทำมุกของปราสาทด้านหน้านะครับ ก็เป็นกลุ่มของหลวงตาที่ทำ มุกนะครับ นี่ครับก็คือตัดจากเสาหินออกมาเลยนะครับไม่ใช่เอามุกมาประดับนะครับ ก็เพิ่มความสวยงามเพิ่มความซับซ้อนนะครับ เป็นด้านหลัง สามปราสาท ทางเข้านะครับ สังเกตตรงเนินดินฝั่งซ้ายนะครับ ตอนนั้นก็ยังเป็น เนินดินอยู่นะครับยังไม่ได้กั้นปูน ปัจจุบันนี้ก็เริ่มกั้นแล้วนะครับ กั้นเป็นฐานขึ้นมาครับฉาบด้วยปูนเสริมด้วยเหล็กนะครับ แล้วก็ประดับด้วยหินทรายครับ นี่ครับด้านบนครับ หลวงตาบอกเป็นลานธรรม ขนาดใหญ่นะครับ ถ้าเราเข้ามาใน บริเวณปางสามยอดนะครับก็จะเจอลานธรรมนะครับ นะครับถัดเดินเข้าไปอีกก็จะเป็นฐานระเบียงคดฝั่งด้านหน้าครับ เริ่มปลูกต้นตาลแล้วนะครับตรงด้านหลังสามปราสาท ทางเข้านะครับ ด้านหน้าก็เริ่มปลูกเหมือนกันครับปลูกต้นตาลประดับไว้ครับ ครับนี่เป็นภาพทางเข้าด้านหน้า ของปีที่แล้วนะครับที่เราไปกันนะครับ ปีนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ที่เปลี่ยนไปก็คือจุดตรงที่แกะหัวพญานาคขนาดใหญ่นะครับ จะเป็น ขนาดเจ็ดเสียนนะครับ ต้องใช้ก้อนหินถึงสองก้อนนะครับมาประกบกันแล้วค่อยแกะสลักนะครับ เพราะว่าถ้าแกะสลักก้อนเดียวนี้ไม่ได้ครับเพราะว่า พญานาคมีขนาดใหญ่เลยครับเจ็ดเสียนด้วยครับ ครับนี่เป็นจุดตรงที่ว่า ทำหัวพญานาคขนาดใหญ่นะครับ นี่สูงกว่าคนอีกนะครับ นี่ขนาดยังไม่รวมคอ รวมลำตัวของ พญานาคนะครับ ครับนี่เป็นบริเวณ ด้านหน้าของหลวงปราสาทหลวงปู่หินนะครับ นี่ครับสังเกตดูครับยังไม่มีสวนนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นลานหญ้าครับ เป็นของปีที่แล้วนะครับ นี่ครับบริเวณหน้า ลานปราสาทของหลวงปู่หินของปีนี้ครับ เริ่มจัดสวนสวยงามแล้วครับ ประดับด้วย หินแกะสลักต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่จะแกะเป็นลายพระพุทธเจ้าครับ นี่ครับเป็นไงครับแตกต่างกันเยอะไหมครับจาก ลานโล่งๆมีแต่หญ้าครับตอนนี้จัดสวนสวยงามเลยครับ ถัดไปก็จะเป็นอุโมงค์เฟื่องฟ้าครับ นี่เป็นปีนี้ช่วงประมาณเดือนมีนานะครับ โอ้ตัวนี้สวยงามมากเลยครับ ส่วนบริเวณโบสถ์นี่ก็ มีหินแกะสลักพระพุทธเจ้าขนาดใหญ่นะครับ เป็นพระพุทธเจ้า ปางที่นอนนะครับ หินนี่มีขนาดใหญ่มากเลยครับ เป็นไงบ้างครับคลิปนี้ครับ ก็เปรียบ เทียบบางส่วนนะครับ เพราะว่าทางวัด มีขนาดกว้างและใหญ่มากนะครับจากสองร้อยไร่ครับ ปัจจุบันหลวงพ่อบอกว่ามีถึงพันไร่แล้วครับ ส่วนตรงนี้สร้างเสร็จ ด้านนอกนี่ก็อาจจะสร้างปราสาทอื่นต่อครับ จริงๆเราก็อยากนำภาพมุมสูงมาเปรียบเทียบนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมีประเด็นครับ ยิ่งมีประเด็นเราก็ต้องร่วมแรงร่วมใจกันสร้างครับทำให้เขาเห็นนะครับว่าคนไทย สร้างได้ครับ คลิปเก่าๆเราก็มีนะครับเพราะว่ามีหลายจุดหลายส่วนนะครับ ท่าน สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับ เพราะว่าบางคลิปนี่เนื้อหาอาจจะไม่ ครบนะครับ มีก็มีน้องถามมานะครับ ว่าพี่วัดนี้สร้างประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ หลังๆมาก็คิดว่าสักประมาณ ห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอเราได้เห็นระเบียงคดเริ่มชั้นที่สองแล้วก็ปราสาทต่างๆยังไม่ได้แกะสลักเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากี่เปอร์เซ็นต์ครับ จนได้ยินหลวงพ่อท่านบอกนะครับว่ายังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะว่าก็น่าจะจริงนะครับ เพราะว่าแต่ละจุดแต่ละส่วนนี่แทบยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ หลายส่วนนี่ก็ยังเพิ่งสร้างครับ อย่างระเบียงคดที่เราเห็นความคืบหน้าสุดของปีที่แล้วกับปีนี้นี่ นี่ก็ชั้นเดียวครับ ชั้นเดียวแล้วก็ฝั่งเดียวด้านเดียวยังไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าระเบียงคดนี่มีทั้งสี่ด้านเลยครับ คือทั้งสี่ด้านนี่ก็ยังไม่เสร็จเลยครับ ปางตรงมุมตรงกลางนี่ก็ยังไม่เสร็จนะครับ กำแพงหลังคาก็ยังไม่เสร็จเลยครับ แล้วก็ที่ปราสาทต่างๆ จุดต่างๆนี่ส่วนใหญ่ก็จะแกะสลักนะครับ ที่สังเกตดูนะครับ ช่างก็ยังน้อยมากครับ แต่ละจุดนี่เยอะครับ แต่เท่าที่สังเกตดูนะครับ เห็นช่างเห็นพี่เขาประมาณจุดละ สี่ห้า คนครับ บางจุดก็ สองสาม คนเนี่ยครับ ก็ต้องใช้เวลาสร้างนานนะครับ อย่างที่หลวงพ่อว่าครับ สองร้อย กว่าปีครับ หรือประมาณ สาม ชั่วอายุคนนะครับ ก่อสร้างเรื่อยๆครับ วัดภูม่านฟ้านี่ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านสิงห์ อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับ คลิปนี้ท่านรู้สึกยังไงก็ฝากคอมเมนต์มาด้านล่างใต้คลิปให้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้เราก็ขอขอบคุณทุกคนทุกฝ่ายทุกหน่วยนะครับ ที่ร่วมแรงร่วมใจสร้างวัดภูม่านฟ้าแห่งนี้ครับ ก็ขอบคุณทุกฝ่ายเลยครับ และขอขอบคุณบริษัทที่ดีนะครับ ที่ช่วยค่าน้ำค่าน้ำแข็งในการเดินทางของเรานะครับ และขอบคุณผู้ที่ส่งกำลังใจให้ทางช่องของเรานะครับ แล้วก็ผู้ที่สนับสนุนช่องของเรานะครับ ที่ทำให้เราได้มีทุนในการทำคลิปต่อไปนะครับ ส่วนคลิปหน้าเราอาจจะรวมคลิปที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังนะครับ ทั้ง สาม อี พี ครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นนะครับ ถ้าท่านใดอยากฟังรวมยาวๆเลยก็ฝากคอมเมนต์มาด้านล่างใต้คลิปให้ด้วยนะครับ และบางท่านที่บอกเสียงไม่ดังไม่ชัด บางครั้งอาจจะเป็นกับมือถือของท่านนะครับ มือถือของท่านอาจจะเบาครับ เพราะว่ามือถือผมสองเครื่องเก่าๆลองฟังก็พอฟังได้นะครับ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างนี่ก็เพื่อความปลอดภัยนะครับ รูปหรือเสียงอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้เท่าที่ควรนะครับ แต่บางอย่างก็ต้องถ่ายทำให้เห็นนะครับ เพื่อเป็นหลักฐานนะครับว่าทางวัดเป็นคนสร้างจริงๆนะครับ ยิ่งเรามีภาพมีวิดีโอประกอบเนี่ยครับ ยิ่งเป็นหลักฐานสำคัญของเราเลยครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปของเราด้วยนะครับ ให้ท่านอื่นได้เห็นได้รู้ครับว่ามีการสร้างปราสาทที่ยิ่งใหญ่นะครับ อย่างที่หลวงพ่อว่าครับ สร้างมาถึงขนาดนี้แล้วครับ ถอยไม่ได้แล้วครับ ผมก็ถอยไม่ได้ครับ ก็เดินหน้าทำคลิปต่อไปครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ